ทุกท่านคะถ้าเกิดว่าเข้าไปดูรายได้นะคะ ตรงการสร้างรายได้ของเราอะค่ะ แล้วพอเรากดเข้าไปดูทั้งหมดเนาะเขาก็จะขึ้นมาว่าให้เราอัปเดตข้อมูลภาษีแบบนี้นะคะ หลายท่านเลยค่ะเขาจะขึ้นมาเตือนแบบนี้ ถ้าเกิดว่าใครที่ยังไม่ได้กรอกข้อมูลภาษีก็เข้าไปกรอกนะคะ เพราะว่าเขาจะให้กรอกปีต่อปี แต่ถ้าเกิดว่าเราไม่มั่นใจว่าเรากรอกได้เรากรอกเรียบร้อยหรือยังนะคะทำไมเขายังขึ้นเตือนค้างอยู่แบบนี้ ก็ให้เราไปที่หนึ่งเลยไปที่หน้ายอดเงินที่ได้รับ พอเข้าไปที่ยอดเงินที่ได้รับก็ให้ไปที่ฟันเฟืองขวามือด้านบน พอเราไปที่ฟันเฟืองขวามือด้านบนก็ให้ลงไปดูภาษีของตัวเอง ว่าล่าสุดที่ Facebook เขาอัปเดตให้เราอะวันไหน เหมือนของเปิ้ลนะคะอัปเดตให้เดือนกุมภาปี 2025 ก็คือปีนี้เนาะแสดงว่าข้อมูลของเปิ้ลน่ะอัปเดตข้อมูลภาษีไปเรียบร้อยแล้วนะคะ แต่จะบอกว่าถ้าเขาขึ้นมาเตือนไม่หยุดไม่หย่อนแบบนี้ไม่ต้องกังวลใจนะคะ เพราะว่าถ้าเราดูแล้วมีการอัปเดตปี 2025 แสดงว่าเราก็จะได้รับเงินปกติของพี่เปิ้ลก็ได้รับเงินเข้าบัญชีปกติทุกเดือนนะคะ ไม่มีปัญหาอะไร เข้าใจว่าเป็นกับระบบของ Facebook ที่เขาส่งทีละล็อตใหญ่ๆอะค่ะ เพราะว่าคนทั่วโลกอะเนาะที่สร้างรายได้ใน Facebook และมันก็จะยังค้างอยู่แบบนั้นไม่ต้องตกใจอะไรนะคะ เพราะว่าถ้าเราอัปเดตแล้วก็สบายใจได้ได้รับเงินปกติ แต่ถ้าใครที่ยังไม่ได้ไปอัปเดตนะคะ ก็ให้เข้าไปอัปเดต ถ้าเกิดว่าเขาให้อัปเดตแบบเป็นกระดาษ มันก็จะมี W8BEN ก็ว่ากันไป ตรงนี้พี่เปิ้ลก็ทำคลิปสอนไว้แล้วนะคะ หรือถ้าใครให้อัปเดตกรอกข้อมูลในระบบ เราก็กรอกข้อมูลเป็นภาษาอังกฤษทั้งหมดนะคะ ถ้าไม่รู้ว่ายังไงก็ส่ง inbox มาพี่เปิ้ลจะส่งตัวอย่างไปให้พี่เปิ้ลก็ทำคลิปสอนไว้เรียบร้อยแล้วเหมือนกันนะคะขอให้ทุกคนตรวจสอบดูนะคะว่าเราทำถูกต้องแล้วหรือยังนะคะ สู้ๆค่ะ